สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว ของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ งวดที่ผ่านมาแอดปลายฝันคำนวณได้เลข 7 หลุดไปนะครับ หวยออก 852 50 ส่วนแนวทางงวดใหม่เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 8 ทุกท่าน คำนวณได้เลข 8 นะครับ แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว ใบนี้วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับ 16 เดือน 8 ปี 2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัวของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แอดปลายฝันคำนวณได้ 3 กับ 5 มีเลข 5 ทุกท่านเข้าหลัก 10 หวยออก 50 นะครับ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0 กับ 2 นะครับ 0 กับ 2 แนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัว ของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ มาต่อกันที่แนวทางครบบน 2 สูตรมัดรวมนะครับ จะมีแนวทางของแอดใบนาดกับแนวทางของแอดฝน มัดรวมแล้วได้ตัวเด่นอยู่ด้านล่างทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ก็จะมี 0 1 2 3 6 7 9 ทุกท่าน แถวนี้นะครับ ได้ 0 1 2 3 6 7 9 ขาดบนก็คือ 584 ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขมาบนของแอดสตางค์นะครับ เลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แอดสตางค์คำนวณได้ 1 2 3 มีเลข 2 นะครับ เข้าหลักหน่วย หวยออก 852 ส่วนแนวทางงวดใหม่ แอดสตางค์คำนวณได้ 789 ทุกท่าน 789 แนวทางสูตรคำนวณเลขมาบน เลขเด่นแบบ 3 ตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนทุกหลักของแอดเอกเมืองย่า เลขเด่นแบบ 3 ตัว งวดที่ผ่านมาแอดเอกคำนวณได้ 234 มีเลข 2 เข้าหลักหน่วยนะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่คำนวณได้ 123 นะครับ 123 ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อย หลักร้อยเลขเด่นแบบ 4 ตัว สูตรนี้คำนวณได้ งวดก่อนคำนวณได้ 5780 มีเลข 8 นะครับที่เข้า สำหรับงวดใหม่ได้ 8013 นะครับ 8013 ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยสองสูตรได้ตัวชนเด่นนะครับ สองสูตรของอาจารย์ สูตรที่ 1 คำนวณได้ 9012 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 8013 ได้ตัวชนเด่น 2 ตัวก็คือ 0 กับ 1 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางข้อมูล 2 ตัวด้านบนนะครับ จับไว้ก่อน แอดเอกให้มาเป็นแนวทาง 4 ชุดทุกท่าน มี 67 61 62 แล้วก็ 63 มาต่อกันที่แนวทาง 10 บนของแอดตะ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5 กับ 1 ก็มีเลข 5 เข้าหลัก 10 หวยออก 852 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ แอดตะคำนวณได้ 1 กับ 7 ทุกท่าน แนวทาง 10 บนเลขเด่น 2 ตัว ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของแอดตะนะครับ ใบนี้เป็นแนวทาง 10 บน เลขเด่น 3 ตัว สูตรนี้แอดตะบอกว่าเริ่มลงให้งวดแรกนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 908 ทุกท่าน ดูเหมือนว่าจะเด่นไปที่เลข 8 นะครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม มาต่อกันที่แนวทาง สน. บนนะครับ เลขเด่นแบบ 6 ตัวของแอดบายทริปเปิลพี งวดที่ผ่านมา เจ้าของข้อมูลมีเลข 2 นะครับ ที่เข้าหลักหน่วย หวยออก 852 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 4 เข้าหลัก 10 งวดที่ออก 324 นะครับ ถัดไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์ก็มีเลข 4 เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดที่ออก 246 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 012678 นะครับ 012678 ตามนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยทุกท่าน งวดนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ หวยออก 32426 แนวทาง สน.บนเลขเด่นแบบ 6 ตัวของแอดบายทริปเปิลพี งวดใหม่ได้ 012678 นะครับ ต่อมาก็ลงแต้ม 2 ตัวด้านบนของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่ทุกท่าน 2 ตัวด้านบนได้ 5 กับ 2 นะครับ ก็คือแต้ม 7 นะครับ 52 ได้ 7 งวดก่อนหน้านั้น 24 ก็มีแต้ม 6 46 ก็มีแต้ม 0 แล้วก็ 92 ก็มีแต้ม 1 งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 034569 ทุกท่าน 034569 แต้ม สน.บนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มด้านล่างเณรน้อยนะครับ คำนวณได้ 123689 ทุกท่าน 123689 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางมัดรวม สูตรคำนวณครบล่างของแอดกรมกับแอดมนนะครับ ได้แนวทางครบล่างชนเด่นทั้งหมด 5 ตัว ก็จะมี 1 2 3 5 7 นะครับ ได้ 1 2 3 5 7 จัดทำข้อมูลชุดนี้โดยแอดนิติจัดไป ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างของแอดลูกหลวงพ่อโสธร สูตรนี้งวดก่อนของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้ 90 กับ 146 มัดกันได้ 91 94 96 01 04 แล้วก็ 06 มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ทองเปลวนะครับ เป็นข้อมูลคู่ด้านล่าง ให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุด มี 62 92 แล้วก็ 68 นะครับ ส่วนใบนี้งวดก่อนอาจารย์เจ้าของให้มาจริงทุกท่าน แต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์มี 50 ลงไปด้านล่างเข้าตรงๆ เลยทุกท่าน แต่ว่างวดนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ผมไม่เจอ จะเห็นว่าสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 62 ก็ลงไปด้านล่าง งวดที่ออก 32426 นะครับ สำหรับงวดใหม่อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้มาแล้วนะครับ ใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ข้อมูลตำไทยของอาจารย์ให้มาสองชุด ก็คือ 78 กับ 79 นะครับ 78 กับ 79 ชอบเพิ่มเติมนะครับ ชอบส่วนตัว เน้นไปที่ 78 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มบรบือ แอดหนุ่มบรบือ ข้อมูลชุด 2 ตัวฝั่งทางซ้าย คำนวณได้ 05 08 09 82 86 แล้วก็ 87 นะครับ 16 สิงหาคม ต่อมาจะเป็นแนวทางเฮียนันนะครับ สามตัวคำนวณได้ 345 ชุดเดียว แล้วก็สองตัวคำนวณได้ 15 ทุกท่าน 15 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดไผ่บรรเลงเลข เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ เป็นข้อมูลด้านบน อาจารย์บอกว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างนะครับ สูตรที่คำนวณได้ก็คือ 78 90 แล้วก็ 56 นะครับ 78 90 56 มัดกันได้ข้อมูลชุด 3 ตัวตามที่เห็นทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ